สวัสดีโลเวอร์ชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Wuthering Waves นะครับก่อนที่เราเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับเรามี Code นะครับจาก Official นะครับจาก Line Official เนาะมาแจกให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ Code ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าของรางวัลจะได้ประมาณไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะโอเคเราจะไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลานะครับเราจะมาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับซึ่งเนื้อหาหลักอันแรกเลยนะครับที่มีการอัปเดตมาใหม่นะครับก็คือแผนที่ map 3.1 นะครับก็จะมีในส่วนของทางด้านทุ่งน้ำแข็งนะครับแห่งโรย่านะครับก็คือเป็นภูเขาน้ำแข็งเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของหุ่นยนต์นะครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับและอยู่ใน teaser นะครับของแบบ 3.1 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมาสคอตหรือว่าแหล่งรวมคนที่คลั่งไคล้กันดั้มเลยนะครับน่าจะเข้ามาเล่นเพราะแบบนี้กันไม่มากก็น้อยเนาะแล้วจะมีในส่วนของเศษซากแห่งความมืดบอดด้วยนะซึ่งอันนี้จะดูเหมือนพวกเสานะครับเสาใหญ่ๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องใน patch หลังเนาะและมีในส่วนของทางด้านต้นไม้สีชมพูด้วยนะที่ผมเห็นใน teaser นะครับน่าจะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกับของ patch 2.8 นะครับหรือเนื้อเรื่องของศีรษะนะครับและมีอีกมากมายนะครับที่ให้เรารอไปสำรวจกันอยู่นะครับก็รอดูการอัปเดตใน patch 3.1 นะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ได้เลยนะครับและอย่างต่อไปนะครับอย่างต่อไปเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับของ2ตัวละครหรือ2 Resonator นะครับและพร้อมกับอาวุธด้วยนะซึ่งตัวแรกนะครับจะมาเป็นของ Aemeath นะครับซึ่งตัวที่2นะครับจะเป็นของตู้ Luuk เฮอร์เซนนะครับคุณหมอของเรานั่นเองส่วนการ rerun นะครับการ rerun ของช่วงแรกนะครับของ patch 3.1 ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของซีซ่านะครับแล้วก็ลูป้าและครึ่งหลังนะครับก็จะเป็นของกาเวน่านะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นกาเวน่าตัวเดียวหรือเปล่าในส่วนต่อไปนะครับเรารอดีใจกันได้เลยนะที่โลเวอร์เราจะมีคอสเพย์หรือ costume ใส่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการได้ costume อันนี้เราต้องเล่นเนื้อเรื่องในส่วนของบทที่3 act ที่3นะครับในส่วน costume อันนี้เราจะได้มาฟรีนะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็จะมีเครื่องประดับใหม่มาให้เราด้วยซึ่งอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับและอย่างต่อไปนะครับก็คือเป็น skin ใหม่ของรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะต้องเสียตังค์นะซึ่ง skin ใหม่อันแรกนะครับก็จะเป็นของ Aemeath นะครับอันที่2นะครับจะเป็นของศีสะนะ และอันสุดท้ายจะเป็นของ Yuno และมีของแต่งรถนะครับที่เป็นตุ๊กตาติดเอาไว้ติดหน้ารถนะครับ และอย่างต่อไปนะครับก็เป็นการอัปเกรดมอเตอร์ไซค์นะครับให้สามารถวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดนี้ก็คือต้องเป็นอัปเกรดในช่องสล็อตที่2เนาะ ซึ่งอันนี้เราต้องไปฟาร์มกันอีกยาวๆเลย เพื่อปลดล็อกในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะเมื่อก่อนนี้เราต้องขับรถนะครับให้เลี่ยงผ่านน้ำมากที่สุดนะครับ เราไม่สามารถวิ่งรถบนน้ำได้ก็คือต้องว่ายน้ำอย่างเดียว แต่พอมีการอัปเดตอันใหม่มาปุ๊บ เราก็จะสามารถวิ่งบนน้ำได้อย่างชิลๆแล้ว ซึ่งระบบนี้ผมชอบมากๆเลย แล้วก็รอมากๆเช่นเดียวกันนะครับ และมีการอัปเดตในส่วนของมอไซค์เหมือนกันเนาะซึ่งเป็นระบบ auto นะครับ เมื่อก่อนนี้เราต้องมีการไปเดินนะครับในส่วนของบนถนนนะครับ เพื่อกด auto เนาะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปกด auto ให้มันยุ่งยากแล้ว เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถกด auto ไปได้เลยนะครับ และมีการอัปเดตนะครับในส่วนของการขับขี่ในส่วนของมือถือด้วยนะครับ ให้ขับง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าการขับขี่ของระบบ Android หรือว่าระบบมือถือเวอร์ชันมือถือนะครับ ว่ามันยากแค่ไหนเนาะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันยากแค่ไหนนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ายากกันนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตระบบเกมใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะมาใน patch 3.1 เนาะ ยกตัวอย่างให้นะครับ ก็คือเป็นการหลบ skill ของบอสนะครับ หรือว่าเป็นการเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้เนาะ ระบบพวกนี้เห็นเขาประกาศมาตั้งแต่ patch 3.0 แล้วนะครับ แต่ก็อัปเดตมาให้ในส่วนของ patch 3.1 แล้วนะครับ ก็รอเล่นกันได้เลยเนาะ เมื่อก่อนนี้เราจะไม่สามารถหลบเลี่ยงบอสโดยการเดินถอยหลังได้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ patch หน้าเราก็จะทำแบบนั้นได้แล้ว แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะไหลลื่นเหมือนตอนนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าตอนนี้มันก็ดีแล้วนะ การอัปเดตอย่างต่อไปนะครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยผมชอบมากที่สุดแล้ว แล้วก็น่าจะรอคอยมากที่สุดนะครับ ซึ่งระบบนี้ก็คือการ re-op นะครับ ซึ่งสามารถ re-op ได้หลาย ๆ อันพร้อม ๆ กันแล้วนะครับ และการย่อยในส่วนของ Echo นะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเราอยากได้เซต Echo แบบไหนตอนที่เราย่อยออกมานะครับ และอย่างต่อไปนะครับคือการค้นหาวัตถุดิบจากกระเป๋านะครับ ก็สามารถทำให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งไอ้ระบบตัวเนี้ยผมไม่รู้นะครับว่ามันจะทำให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นตรงไหน ในเมื่อระบบอันเดิมผมก็คิดว่ามันน่าจะดีพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ อย่างต่อไปนะครับมาเอาใจสายมือถือกันหน่อยเนาะ ซึ่งสายมือถือนะครับเราสามารถปรับ Ultra High ได้แล้วนะ ซึ่งรุ่นที่สามารถปรับได้นะครับ ต้องใช้ชิปที่เรียกได้ว่าเทียบเท่าหรือว่ามากกว่านะครับ Snapdragon นะครับ 873 ขึ้นไปหรือว่าเทียบเท่านะครับ แต่ก็ดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเครื่องอาจจะร้อนเกินไปจนรับไม่ไหวเนาะ เราพูดในส่วนของมือถือไปแล้วเรามาเอาใจสาย PC กันหน่อยนะครับ ในส่วนของ PC นะครับ ใครที่ใช้ RTX 20 Series 30 Series นะครับ ผมคิดว่าไม่ควรปรับสิ่งนี้เนาะ แต่ถ้าใครอยากจะลองก็ปรับได้นะครับ ในส่วนของ การอัปเดตในส่วนนี้นะครับเป็นการอัปเดตในส่วนของทางด้านสภาพอากาศ แล้วก็พื้นผิวทำให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครที่คิดว่าคอมไม่ไหวก็อย่าเปิดนะ เพราะว่ามันใช้ในส่วนของการ render ในส่วนของการ์ดจอเต็มที่พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะ ใครที่ใช้ 20 ซีรีส์กับ 30 ซีรีส์นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการอัปเดตบอส 2 ตัวนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับนั่นก็คือ 2 ตัวนี้เนาะ2ตัวนี้จะอยู่ในโดมด้วยนะครับ โดมสีม่วงๆนะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ 2 ตัวนี้มาอยู่ในเซตที่เรียกได้ว่าเป็นเซต Echo ใหม่นะครับ ซึ่งเซต Echo ตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านดาวนำทางสู่แดนไกลนะครับ เซตที่2นะครับก็จะเป็นละอองแห่งการแต่งแต้มนะครับ ส่วนเซตสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านคำอธิษฐานแห่งเสียงเรียกขานเนาะ เซต Echo ใหม่นะครับในส่วนของคอร์ส3นะครับกับคอร์ส1นะครับจะใช้เซต Echo เดิมนะครับก็คือเซต Echo ของ patch 3.0 นะครับใช้เซต Echo เดียวกันนะก็คือจะเพิ่มในส่วนของทางด้านบอสประจำเซตมาอีก 2 ตัวแค่นั้นเองนะครับและบอสตัวสุดท้ายก็จะอยู่ในกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นโฮโลแกรมกลยุทธ์เนาะก็คือเป็นกิจกรรมในส่วนของโฮโลแกรมนะครับที่กำลังจะมานะครับก็คือเป็นบอสตัวใหม่ที่สามารถให้เราไปฟาร์มได้นะครับผมโอเคครับการอัปเดต patch 3.1 ก็มีประมาณนี้เนาะถ้าผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปก็ผมก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์นะครับแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ see you ครับ